สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ตามติดกันต่อค่ะพี่น้องค่ะข่าวที่อยู่ในกระแสกกอกสตอรี่อย่างที่ว่าวันนี้มาดามหน่อยขึ้นหัวข้ออัจจัดฟ้องอมรินทร์ชี้เป้าเราตามเดชาซ้ำ ตั้มแก้ฉลาดแถลุงป้ามาดามหน่อยให้ฉายาตามนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาอธิบายเป็นข้อๆว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าเหตุการณ์ที่เด็กหญิง3 ขวบเสียชีวิตปริศนา9 เดือนแล้วก็ยังตอนนี้เราก็ยังรอแล้วก็รอแบบลุ้นมากๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าหวยจะไปออกที่ใครตกลงใครเป็นคนร้ายกันแน่ตาม ข้อมูลต่างๆจากทางตำรวจเรารออย่างเดียวเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีข่าวเยอะแยะมากมายแต่เราก็ได้ฟังได้ วิเคราะห์อยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเราก็ยังไม่ได้เชื่อตราบใดที่ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับใครอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ฉายาเหล่านี้มาดามหน่อยมาแยกเป็นข้อๆให้ฟังกันแล้วกันเช่นข้อแรกก็คือคุณอัจจัดฟ้องนี่แหละค่ะพี่น้องคะฟ้องทุกเรื่องฟ้องทุกเรื่องแหละค่ะพี่น้องคะให้ฉายาคุณอัดอย่างนี้อัจฉริยะฟ้องทุกเรื่องอย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นแม่ตะเคียนที่บอกว่าเป็นต้นไม้แต่เขาบอกว่าเป็นแม่ตะเคียนแต่เป็นมะค่าก็โดนลากโดนเอาออกไปแล้วตามที่อัดร้องเรียนอย่างที่ว่าก็มาเจอถึงบุกรุกป่าสงวนบุกรุกตัดต้นไม้นู่นนี่อะไรสารพัดแล้วก็จะเป็นการสร้างพญานาคว่าบุกรุกป่าสงวนหรือเปล่าอะไรจะทุบไม่ทุบอันนั้นเราก็ยังรอดูอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่ทุกอย่างอัดนี่ก็ฟ้องทุกคนแม้กระทั่งยูทูบเบอร์แม้กระทั่งใครก็ตามที่ไปทำให้เขาเสียหายทำให้เกิดผลกระทบต่อเพจของเขาเองก็สามารถที่จะฟ้องร้องอันนี้คือฟ้องทุกเรื่องฟ้องได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้คือในกรณีเฉพาะคดีน้องชมพู่คดีกกอกนะพี่น้องนะไม่ต้องไปพูดถึงคดีอื่นอัจฉริยะนี่ก็ถือว่าอัดจัดฟ้องอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าใครโดนบ้างใครไม่โดนบ้างก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะแม้กระทั่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเองไม่ว่าจะเป็น พระพลเองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกกอกเนี่ยก็ถือว่าอัดจัดฟ้องหมดละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็อาจจะไม่มีข่าวรุนแรงอะไรก็เป็นแค่ข่าวก็ดีแค่ความดีของลุงพลที่มีคนให้ข้าวให้ของเกิดขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็คือเป็นข่าวขาลงของลุงพลอย่างที่ว่าล่ะค่ะเพราะว่าอัดจัดฟ้องทุกเรื่องอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องอันที่เรารู้กันนะพี่น้องเนาะอันไหนฟ้องจริงอันไหนมีมูลฟ้องอันไหนยกฟ้องอันไหนอะไรเนี่ยเราก็ตามกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะอมรินทร์ชี้เป้าเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็จะมีคนบอกว่าอมรินทร์เป็นคนสร้างหมายถึงว่าสร้างลุงพลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นการเสนอข่าวสร้างลุงพลให้โด่งให้ดัง เสนอข่าวตีแผ่ข่าวกับช่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐไม่ว่าเป็นช่อง8หรือว่าเป็นช่องไหนโอเคสื่อใหญ่เสนอข่าวแต่เราเน้นที่อมรินทร์ก็แล้วกันอมรินทร์ชี้เป้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพอโด่งดังแล้วพอตอนนี้กลับมามีปัญหามันก็สมควรมีปัญหาอยู่หรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าลุงพลเองทำตัวให้ ขั้นแขวนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะให้มันไส้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเป็นราว เกิดจากการที่อมรินทร์เสนอในทางที่ดีๆคราวนี้เขาก็มาขุดมาเจาะมาชี้มาเป้าทำให้เกิด หลักฐานถ้าจะพูดถึงว่าทางตำรวจไม่ใช้หลักฐานเลยก็ไม่ได้เพราะว่าทางอมรินทร์ทีวีเสนอข่าวขึ้นมาก็มีผู้คนสังคมให้ความสนใจก็เป็นที่มาที่ไปของตำรวจก็เอาคดีนี้มาตีมาแผ่มานู่นมานี่แล้วก็ถือว่าหยุดไม่ได้อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็ขอยกความดีความชอบให้อมรินทร์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นยิ่งช่วงนี้ไปชี้เป้าตรงนั้นตรงนี้เอาอะไรออกมาตีแผ่ไปเยอะแยะมากมายนี่มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทางคดีต้องมีการสืบสวนสอบสวนหรือไม่ต้องการหาก็คือต้องการหาพยานหลักฐานเพิ่มก็คือจากอมรินทร์ชี้เป้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหวนไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ขึ้นเขาไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับลุงพลไม่ว่าจะเป็นบัญชีอะไร อมรินทร์เอามาตีแผ่คือชี้เป้าที่มาดามหน่อยให้พูดถึงนี่แหละก็คือเป็นส่วนมาดามหน่อย ก็ได้ข่าวจากอมรินทร์นี่ก็ถือว่าดีก็เห็นดีด้วยกับอมรินทร์ค่ะพี่น้องคะเป็นคนชี้เป้าแล้วเราเองก็คราวนี้เราก็มาตามกันว่าโอเคในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราฟังข่าวเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่อมรินทร์เขาเอามาตีแผ่ไปเสนอเรื่องจริงไปเอาเรื่องจริงมาเราก็ตามอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะโอเคต่อมาคราวนี้พอหลังจากที่อัจฉริยะมีการฟ้องนู่นฟ้องนี่สารพัดอมรินทร์ก็มีการชี้เป้าพวกเราเองก็ตามต่อมาเดชาซ้ำค่ะพี่น้องค่ะซ้ำกระทืบซ้ำอย่างที่ว่าล่ะค่ะเราเอง ถ้ามาดามหน่อยจะมองง่ายๆก็คือระหว่างไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวีไม่ว่าจะเป็นอัดไม่ว่าจะเป็นเดชาไม่ว่าจะเป็นทนายตั้มอย่างที่ว่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะระหว่างทนายกับทนายมันมีปัญหากันอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องขัดแย้งกันไม้เบื่อไม้เมากันประมาณแต่คราวนี้เดชาทำไงเดชาซ้ำค่ะพี่น้องค่ะเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาซ้ำเกิดการที่แตกระแหงไปเยอะแยะมากมายเดชาซ้ำกระทืบซ้ำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าอาจจะทำอะไรก็กระทืบซ้ำก่อนหน้านั้นก็มีปัญหากันแล้วก็พออมรินทร์มาออกข่าวเดชาก็ไปบอกว่าอมรินทร์ก็ตีแผ่ข่าวจน สร้างให้เขาดังแล้วก็สร้างให้เขาดับอย่างที่ว่าอมรินทร์ก็ ถูกเดชาซ้ำเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องคะเอามาตีเอามาแผ่อย่างที่ว่าอย่างที่บอกใครทำอะไรเดชาเอามาพูดเอามาซ้ำนั่นคือสิ่งที่เดชาทำทนายเดชานั่นแหละค่ะพี่น้องคะเดชาซ้ำอย่างมาดามหน่อยเล่าสู่ฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคราวนี้ทนายตั้มแก้ทนายตั้มแก้ก็คือก่อนหน้านั้นโอเคอาจจะไม่มีเรื่องราวตัวละครมากมายแต่ตอนนี้ระยะหลังนี้1เดือนให้หลังเนี่ยก็คือทนายตั้มหลังจากที่อาจจะรับทำคดีหรือไม่รับทำคดีพอออกมา เล่นในส่วนของคดีกกอกก็กลายเป็นว่าเป็นคนโด่งดังขึ้นมา มันก็เคยเกิดอาการบอกว่าทนายตั้มกับอัจฉริยะขัดแย้งกัน ก็เลยกลายเป็นมวยถูกคู่อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ทุกคนก็บอกว่าไม่ได้ให้ราคากัน ทนายเดชาเองก็อัดทนายตั้มอ้าวอัดกันไปอัดกันมาเราก็เห็น ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะไม่รู้ใครเป็นใครใครโด่งใครดังใครเด่นก็ว่ากันไป แต่คดีมันไม่ใช่แค่นี้ ไม่ใช่คดีเล็ก ๆ มันไม่ใช่คดีแค่บอกว่าเด็กหญิง3 ขวบเสียชีวิตมันเป็นการ อัดกันอย่างที่ว่าล่ะค่ะอัดนี่ไม่ใช่อัจฉริยะอัดออ่างหานอากาศดอเด็กค่ะพี่น้องอัดกันระหว่างท่านแนะทนายทนายอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องปัวพันเยอะแยะมากมายไปเลยโอเคเราก็รอดูละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราโฟกัสว่ากรณีเด็กหญิง3 ขวบเสียชีวิตนี่ตกลงจะเป็นดอกที่ใครใครจะเก่งเหนือใครอย่างที่ว่าละค่ะพี่น้องค่ะขัดแย้งมีอยู่แล้วค่ะ ระหว่างอัจฉริยะทนายเดชาทนายตั้ม ที่เราเห็นมาแก้ต่างมีออกข่าวมีว่ากันไปว่ากันมา เราก็เห็นความขัดแย้งแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่เราจะโฟกัสในเรื่องคดีว่าเอาใครจะเจ๋งกว่ากันก็ว่าไปละค่ะพี่น้องค่ะก็อย่างที่บอกทนายตั้มก็ยังไม่ได้ตกหลุมแต่วันที่15วันที่14 15หรือกลางเดือนนี่จะมีอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ทนายตั้มเองก็ยังไม่ได้บอกว่า100%รับทำคดีให้ลุงพลอย่างที่ว่าละค่ะพี่น้องค่ะแล้วแถมลุงพลก็แล้วแถมทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสมาดามหน่อยมองว่าจุดแค่นิดเดียวเนี่ยมันจะทำให้ บาดหมางกันหรือเปล่าเราไม่รู้กรณีลุงพลกับทนายตั้มเพราะว่าทนายตั้มไปเอ่ยบอกว่าเงินตั้งแต่ที่ พากันไปแจ้ง คดีหมิ่นคุณอัจฉริยะตอนนั้นบอกว่าเอาแค่ 5,000 แค่ค่าน้ำมันรถแค่นั้นเอง คุณ ทนายตั้มบอกว่าลุงพลก็ยังไม่จ่าย แล้วแถมมีข่าวว่าจะจ่าย5 ล้าน10 ล้านอะไร6 ล้าน3 ล้าน1 ล้านอะไรทำนองนั้น มันจะไปได้เหรออะไรมันก็เป็นการ ถ้าจะมองดีๆ ก็เป็นเหมือนกับว่าแขวะกันนิดหน่อยแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยไม่ได้มองว่าเขาพูดด้วยอธิบายให้ฟังแต่เป็นการแขวะถ้ามองดีๆนี่จะเหมือนกับว่าเอา5,000ยังไม่จ่ายกูเลย แล้วไอ้ล้าน2 ล้านอะไรกูจะได้ไหมนี่คือสิ่งที่ทนายตั้มยังมีข้อตรงนี้อยู่ที่บอกว่ารับทำหรือไม่รับทำมาดามหน่อยคิดอย่างนั้นค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือสิ่งที่มาดามหน่อย ก็คือตั้มมาแก้แก้นี่ก็หมายถึงว่ากรณีที่คดีลุงพลมีเรื่องนู่นนึงตั้งแต่อัจฉริยะมาทำแต่ทนายตั้มนี่บอกว่าจะทำคดีแค่น้องชมพู่ไม่ได้ทำคดีอย่างอื่นก็อย่างที่ว่าก็คือมาแก้แต่แก้เราก็สังเกตเห็นเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องคะกรณีที่ คุณ หนุ่มกรรชัยเชิญออกโหนกระแสทนายตั้มก็ตอบเราก็ยังยืนยันว่าตอบบางทีก็ไม่มีข้อมูลจริงอย่างที่ว่าทนายตั้มเองก็ไม่มีข้อมูลจริงก็รอดูว่าสิ่งที่เขาแก้ เอาเฉพาะคดีน้องชมพู่นี้เขาจะแก้ต่างได้ไหมอะไรยังไงก็รอดูค่ะพี่น้องคะถ้าวันที่14 15มันเป็นตามที่อัจฉริยะพูดก็รอดูเพราะว่าอัจฉริยะพูดก็พูดไปอีกพลิกแพลงไปอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่14 15แล้ว12ไม่ต้องลงไป13ไม่ต้องลงไปเพราะว่าไม่มีใครไปแล้วประมาณนั้นทนายก็บอกว่าไม่ไปแล้วประมาณนั้นนะคะพี่น้องอันนี้คือมันนัวเนียไปหมดเลยไม่รู้อะไรไปเลยคนฟังอย่างเราบางครั้งก็ไม่รู้ว่าตกลงจะฟังทางใครอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็สุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะนะ มาดามหน่อยจะให้ฉายาก็คือฉลาดแถลุงป้านี่แหละค่ะพี่น้องก็แถไปแถมาจริงๆแล้วลุงพลในเมื่อมันเป็นกระแสอยู่ตรงนี้แล้วก็จะก็นิ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็อย่างว่าได้หรือตอบก็ตอบได้แต่การตอบมาก็ไม่ควรที่ไปตอบบนตีนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะตอนนี้ลุงพลก็ยังไม่ มีสามัญสำนึกไม่สำนึกแล้วล่ะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือขอวิจารณ์เพราะว่าอะไรการตอบนักข่าวการนู่นกันนี่ยังไปแขวะกันอยู่ยังนู่นกันนี่แม้กระทั่งป้าแตนกับลุงพลเองก็ยังไม่ลงรอยกันอย่างที่ว่าอันนี้เราก็สังเกตเห็นได้แล้วก็การแถของเขานี่ก็แถไปแถมาแถนู่นแถนี่อย่างเช่นบัญชีเราก็ยังพิสูจน์ไม่เห็นอย่างที่ว่านะคะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยก็ให้ข้อสงสัยอยู่ที่ว่าบัญชีที่เปิดเอาง่ายๆคือตอนนี้มันเกิดเรื่องคือบัญชีทำไมให้บุคคลอื่นเอาไปให้ FC เอาไปแล้วก็เอาไปชื่อตัวเองมีการโอนบอกว่าปิดบัญชีแล้วทำไมบัญชียังใช้ได้อยู่นี่คือสิ่งที่ก็ถือว่าแถเหมือนกันบอกว่าไปฟ้องป้าแตนไปฟ้องไป แจ้งความแล้วเราก็รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยมาให้ข้อคิดอยู่ที่ว่าการที่ให้บัญชีคนอื่นเอาสมมติว่าเรามีบัญชีอยู่เนี่ยถ้าเราบอกว่าเราไม่ต้องการที่จะให้มีปัญหาอะไรจะไม่ให้ใครไปเปิดรับบริจาคอะไรเขาจะมีบัญชีเราได้อย่างไรเขาจะไม่ยังเวลาคนที่ เปิดบัญชีมันก็เป็นคนที่เอาไปสมมติว่ามีคนอื่นเอาไปมันก็เป็นบัญชีเราอยู่แล้วมีคนแอบอ้างเอาไปอะไรยังไงเราจะไม่รู้เลยเหรอว่าบัญชีตัวเองใครเอาไปมันไม่น่าจะใช่เพราะว่าเลขที่บัญชีพวกนี้มันจะมีคนไป เขาเรียกอะไรไปแอบอ้างหรือไปทำให้เสื่อมเสียมันก็ไม่ได้เพราะว่าการเสื่อมเสียก็ไม่ได้บอกว่า โอนเงินเข้าบัญชีนายเอนะแต่เป็นเงินนี้ทั้งหมดนี้ช่วยป้าแตนมันก็ไม่น่าจะใช่แต่ป้าแตนก็บอกว่าไปแจ้งความแล้วล่ะแต่มาดามเราก็แค่สงสัยแค่ว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่า ไม่รู้ว่าใครเอาไปเพราะว่าบัญชีของตัวเองให้คนอื่นเอาไปได้อย่างไรอันนี้มาดามเราก็สงสัยอยู่แต่เขาก็บอกว่ามีคนแอบอ้างเอาไปอะไรยังไงเป็นญาติพี่น้องหรือเปล่าเป็นคนใกล้ชิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่บอกว่าไปแจ้งความเอาเรื่องเอาผิดอะไรยังไงมาดามหน่อยว่ามันไม่สมเหตุสมผลหรอกเพราะว่าบัญชีของเราเองถ้าไม่ให้แล้วใครจะเอาไปมันก็ต้องคนใกล้ชิดหรือคนของเราเองนี่แหละเอาไปนั่นคือสิ่งที่เป็นการแถหรือแม้กระทั่งแถเรื่องเงินเรื่องทองว่าได้เงินนิดหน่อยนู่นนี่เพราะว่ามีสรรพากรมาลงแล้วก็บอกว่าได้เงินนิดหน่อยได้เงินหลักหมื่นอะไรยังไงมันก็เป็นการแถไปละค่ะพี่น้องค่ะแม้กระทั่งเรื่องคดีถ้าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมันก็ยังแถไปแบบนั้นแล้วคดีที่ใหญ่ๆคดีที่ว่าใครทำน้องอะไรทำน้องหรือพยานหลักฐานที่มีอยู่หรือการกระทำอะไรอย่างที่ว่ามันก็จะไม่แถไปใหญ่เหรออันนี้คือสิ่งที่มาดามหน่อยให้ฉายาก็คือฉลาดแถอย่างที่คุณกรรชัยบอกว่าออกโหนกระแสบอกว่า พูดกับทนายตั้มวันนั้นบอกว่าทนายตั้มบอกว่าป้าลุงเป็นคนบ้านๆธรรมดาแต่มาดามหน่อยก็เชื่อกันชัยค่ะพี่น้องคะเชื่อคุณหนุ่มบอกว่า ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาหรอกลุงพลน่ะเป็นคนโคตรฉลาดเลยมาดามหน่อยเห็นด้วยค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยเห็นด้วยถ้าจะบอกว่าตอนนี้ ลุงพลถ้าเราดูเป็นกลางๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะถ้าจะบอกว่าลุงพลป้าแตนเป็นคนบ้านๆธรรมดาซื่อๆไม่รู้อะไรเลยมาดามหน่อยก็บอกว่าไม่ใช่เห็นตามกันกับกรรชัยพูดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเขาเป็นคนฉลาดนะคะไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา ลุงพลเป็นคนฉลาดอันนี้เห็นด้วยกับคุณกรรชัยกับพี่น้องค่ะโอเคอันนี้เรามาดูกันค่ะพี่น้องค่ะฉายาบอกพวกนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นจริงตามนั้นไหมแล้วสิ่งที่ออกมาผลลัพธ์ออกมาจะเป็นแบบไหนเราก็รอลุ้นกันนะพี่น้องนะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเล่าสู่กันฟังกับพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ